สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เอ่อวันนี้ก็เรามา ชายหาดจอมเทียนนะ น้องๆเข้ามาที่บ้านแฟนคลับครับผม มาพักที่บ้านก็นี่ฮะจอมเทียน ตอนนี้จอมเทียนเนี่ยเขาจะมีตรงเนี้ย เอ่อน่าเที่ยวครับผมมันมีชายหาดแล้วมีที่นั่งพักโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เอาเสื่อมาปู เอาเสื่อมาปูโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ฮะและมีที่นั่งยาวยาวครับผมที่นั่งสบายถ้าเราเอ่อไม่ต้องเสียค่าเต็นท์อย่างเงี้ยค่าเต็นท์ก็เสียตัวละสี่สิบบาท อย่างเงี้ย แฟนคลับมาจะได้จะได้รู้ไงอย่างเงี้ยเนี่ยเสียสี่สิบบาทค่าอาหารด้วยอะไรด้วยเนี่ยสี่สิบบาท ตัวละสี่สิบบาท มันมีเรือสปีด เรือสปีดโบ๊ท อันนี้อันนี้จอมเทียนนะฮะบ้านผมห่างจากจอมเทียนประมาณหกโลที่บ้านหกโลแต่โรงแรมเอ่อเจ็ด เอ่อที่โรงแรมประมาณหกโลที่บ้านประมาณ เอ่อประมาณหกโลกว่า ถึงจอมเทียนเลยชายหาด เนี่ย บรรยากาศ อ่าสดช่วงเย็นฮะ หาดจอมเทียนเนี่ย อันนี้ก็อันนี้เกาะล้านฮะเนี่ยโน่นนะเกาะล้านโน่นอ่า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 พี่พี่ พี่ฝ้ายพี่ปันปันพี่ตั๊บ เอ่อพี่พี่พี่ต้น แล้วก็พี่จินจินเข้าไปที่โน่นนะ ไปเอ่อเกาะล้านตอนนี้เอ่อ ผมไม่ได้ไปครับแฟนคลับครับเพราะว่าอ่ามีน้องอังเปาครูเอ แล้วก็ อ่า อ่า แดนเซอร์อีกอ่ะ แดนเซอร์อีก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 สามคน เนี่ยฮะโน่นนะนะนะผมจะซูมฮะนะ เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเกาะล้านอันนี้เกาะล้าน เนี่ยเกาะล้านเนี่ยเนี่ย เกาะล้านครับผมซูมให้ซูมสุดแล้วเกาะล้านเนี่ยเขาเกาะล้านเนี่ย ครับผม เนี่ยเขาเกาะล้านนะ ปันปันต้นนิมนต์ชัยน้องจิน ฝ้ายพี่ตั๊บเขาอยู่โน่นหมดเลยเนี่ยพี่ทุกคนไปอยู่โน่นหมด อันนี้เช่าสปีดโบ๊ทได้อะไรได้เนี่ยบรรยากาศ ลึกไปนู้นไอ้นู่นลึกๆเขานู่นลึกๆหน่อยเนี่ย เขานี่เห็นเนี่ยลางๆอ่ะอันนั้นอาจจะไม่มีคนพักนะฮะเพราะว่า มันไกลไงไม่มีคนอยู่แต่ถ้าเกาะล้าน มีคนอยู่ฮะค่าเรือก็ไม่เท่าไหร่ฮะมีเรืออ่ารับส่งแฟนคลับครับ อันนี้มีฝรั่ง ในบรรยากาศทั่วไป ครับผมเนี่ยฮะ มีอาหารการกินนะมีเรือสปีดโบ๊ท มีเรือกล้วย ทุกอย่างมีหมดฮะมีอันเนี้ยนี่ก็ใหญ่นั่งได้หลายคน ลอยไปกลางทะเล ชายหาดน่าพักฮะเพราะว่าเพราะว่าหน้าหน้าหน้ามานั่งเพราะว่าเราไม่ต้องเสียตังค์เอาของมากินได้เลยไม่ต้องซื้อ ของมันอาจจะอ่าอาจจะเราซื้อเราจะถูกกว่าที่นี่หน่อย เรามีที่นวดด้วยนวดก็ชั่วโมงละสามร้อย อ่าสามร้อยจริงๆถ้านวดที่ธรรมดาก็สองร้อย นวดแผนโบราณหน่อยนะครับผมอันนี้เขาเทปูนเมื่อก่อนไม่มีฮะ อันนี้ก็เทปูน เทปูนเรื่อยๆ อันนี้ก็อังอังเปา ปิกนิกครับ เอ่อน้องจริงจังน้องเอฟแล้วก็น้องอะไรนะ จำชื่อไม่ได้จริง
อีบีดน้อยใจแล้วนะป๋าจำชื่อมันไม่ได้นะ
ๆน้อง เออแต่แต่เอฟจำได้แล้วก็จริงจังอันนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน
บีดค่ะฮาร์ดบีดค่ะ
ฮะ
ฮาร์ดบีดค่ะ
ฮาร์ดบีทสโนเบลฮาร์ดบีทอะไรเรียก
องค์หญิงจากเมืองปากเซแขวงจำปาสัก
ชื่อยากเลย
องค์หญิงแห่งเมืองเวียงจันทร์แขวงวัตมะ
นะ อะไรนะ
คนละประเทศ
องค์หญิงแห่งเวียงจันทร์
องค์หญิงจากเมืองเวียงจันทร์แขวงสวรรณเขต
โอ้ยคือหยังมากว่าไม่คนกินนัก
คนละหมอกกันเลย
อะไรอ่ะ
นี่แล้วนั่งกินผู้เดียวแล้ว
อ่าก็บอกว่าซื้อ
อะไรวะ
ป๋า ก็กินต้นมา
ชอบบ่นตลอด
ไม่รู้ว่าใครโทษตัวเอง
ไปซื้อสมหมูสมงัวมากินเลย
ได้จำกล้วยแซ่บๆมาก
สมหมูสมงัวมาจ้า
พวกใครคิดว่าใครแสบท้องเขาเนี่ย
ได้แล้วว่ามาไข่บ่ลัง
บรรยากาศนะวันนี้คงถ่ายคลิปเดียวฮะแฟนคลับ เอฟ ซี มันดูได้ฮะอาจจะมีคาราโอเกะอีกสักหน่อยฮะถ้าไปร้องเพลงกันก็อาจจะถ่ายคลิปไว้
ต่ออยู่ตัวนี้จะมีมีเกะ จะ featuring เพลงอันนี้อยู่จะได้ featuring เพลงอันนี้อยู่ อ่าคาถาขุนแผน จะให้น้องน้องชินจังกับน้องบีด น้องชินจังกับน้องเอฟ featuring
ที่มันเออเดี๋ยวกูเสือวันนี้เนี่ยรอรอคำนี้ไงชื่อเสร็จแล้วเอามาต้องกิน อีเหี้ย กูก็ไม่ซื้อค่ะ กินก็ไม่ต้องกินค่ะกูไม่ซื้อมันเลยวะ
แล้วแฟนคลับครับมันก็มี
แต่ยังเห็นตั้งแต่กินนะ
ฝรั่ง บรรยากาศนะ อันนี้แบบพี่น้องๆฮะ สนิทกันนะ อังเปาก็ อังเปาก็ เอ่อญาติของสุสายใยฮะ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ บรรยากาศครับผมแฟนคลับครับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะอันนี้ฝรั่งไปเล่นนะ มีฝรั่งเดินถอดเสื้อ <laughs> นี่บรรยากาศแต่ผมมาอยู่พัทยานะ พัทยาหลาย หลายปีตั้งแต่ปีสามเจ็ดสามแปด หลายปีแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นไม่ถึงสามสี่ครั้ง ชายหาด จอมเทียน ทราย นี่ก็แฟนฝรั่งสวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยแฟนฝรั่ง แฟนเขาอยู่โน่น เล่นน้ำ สบายสบาย <laughs> ครับผมเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับครับผม นิดหน่อยๆทั่วไปสปีดโบ๊ทยังเล่นอยู่เลยครับผม วนรอบถ่ายรอบๆ บรรยากาศนะ สวัสดีครับ นี่ก็เซเว่นเซเว่นใกล้ๆ ตรงนี้ก็เอ่อวิลล่านาวินนะชายหาดตรงนี้ก็คือวิลล่านาวิน เนี่ยวิลล่านาวินตรงข้ามวิลล่านาวินที่เราประมูลเสื้อ ครับผม อันนี้ก็มีเซเว่น ขาย ครับ บรรยากาศ เรา ดีครับ <laughs> ดีครับ หลบเอ่อสิ่งที่จำกัดใน YouTube หน่อย สบายสบาย
นี่ไงพี่ทำมาโหลด
เอาไม่กินอ่ะ นี่ฮะ
เพื่อสมมติบังคับกันจะกินข้าวหลายต่อ
กินสายใยเขาซื้อมาซื้อมาตลอดแต่ไม่มีใครกิน
แม่นแล้วหมู่เขากินเพิ่นบ่มาจักเทื่อเนาะ
ก็กินแต่สี่โมงคุณแม่
อ่า
การขู่เข็นบังคับเรากินข้าวก็ถือว่าผิดกฎหมายนะ
ความผิดแล้วเนี่ย
เออ
จริงป่ะ
หรือว่า
ผิดกฎหมายนะบังคับ
โอเค
กักขังหน่วงเหนียวไว้แดกข้าว
ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี อันนี้ก็
รับประทานอาหาร
ชาวฮ่องกงนะฮ่องกงหรือว่า ฮ่องกงกับจีนนะครับผม เดินผ่าน สวัสดีครับติดตามป๋ามดนะครับ หาดจอมเทียนพัทยาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ